โอ้โหสองลายอย่างนี้ครับแน่นอนครับติดคูณสิบกับติดคูณสิบด้านล่างว่ายังไงครับอืด้านล่างเลยอ๋อด้านล่างได้คูณห้านะครับมันไม่มีวายนะจ๊ะโอ้ยเหี้ยแปดร้อยถึงพันยัง สวัสดีครับอยู่กับผมเฮียหมีติ้วสล็อตเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Guardian Ice and Fire นะครับไปทุนพันสี่ครับ bet สักสิบบาทแล้วกันนะครับตาม step เดิมแล้วครับ bet สิบบาทเราจะเอาให้มันแตกสักพันหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้มันดูเวอร์วังนะครับหลายคนท้วงเฮียว่าโอ้เฮียแม่งเล่นคลิปแต่แตกหนักๆโอ้โหเล่นยูทล็อกหรือเปล่าวันนี้นะครับกูจะทำ bet สิบบาทให้พวกมึงดูนะครับโดยการที่เราจะเล่น bet สิบบาทแตกสักพันกว่าๆพันนิดๆหรือไม่ก็หลักพันขึ้นแค่นั้นพอนะครับผมเพื่อให้มันไม่ดูเวอร์วังตามที่เขาท้วงเฮียนะครับเดี๋ยวได้รู้ครับว่า กูเล่นเนี่ยกูต้องเล่นนานแค่ไหนนะครับแล้วก็ต้อง ไม่เวอร์วังแบบไหนนะครับมันถึงจะแตกจริงๆนะครับเล่นให้ดูนี่คือเล่นให้มันแตกจริงๆให้ดูนะครับไม่ใช่ยูทล็อกไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นยูทของเฮียโดยตรงนะครับคือยูทของตัวเองที่สมัครแบบพวกมึงสมัครนี่แหละนะครับ ลุยกันครับกับเกม Fire and Ice Ice and Fire หรือ Ice อะไรวะเออสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับเป็นน้ำแข็งกับไฟแล้วกันนะเกมนี้ปกติแล้วเฮียไม่ค่อยชอบเอาเข้า free spin เฉยเลยครับเฮียไม่ค่อยชอบเล่นนะครับเกมนี้เพราะว่าเฮียมองว่ามันแตกยากเหมือนที่หลายคนมองนะครับแต่ใครจะไปรู้ครับเรามาลองดู free spin รอบนี้กัน คูณห้ากับคูณห้าครับบวกกันเข้าไปครับ เป็นคูณสิบได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยกว่านะครับรอบนี้หรือแปดร้อยวะกูตกเลขนะครับบวกยังไม่รู้เลยนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับยังได้อยู่นะครับไม่ถึงแปดร้อยครับไม่ตกเลขนะ คูณถูกครับได้มาอีกคูณสองครับอีกหกสิบบาทครับบวกเข้าไปแปดร้อยสามสิบห้าแล้วครับยอดเงินอยู่ด้านล่างครับดูได้ครับผม ขึ้นมา สองพันสองร้อย แล้วครับ ถ้ามันแค่ถึงพันแค่นั้นมันก็เพียงพอได้แล้วนะครับก็ถือว่าแตก bet สิบบาทนะ bet สิบบาทเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะไปเอาอะไรมากมายนะครับเติมหนึ่งร้อยขึ้น bet สิบแตกพันก็เพียงพอนะครับก็สามารถถอนได้นะครับ ดูยังครับคูณสองร้อยกี้ครับบวกเข้าไป เก้าร้อยห้าสิบแปดบาท โอ้โหสองลายอย่างนี้ครับแน่นอนครับติดคูณสิบกับติดคูณสิบด้านล่างว่ายังไงครับ ด้านล่างเลยอ๋อด้านล่างได้คูณห้านะครับมันไม่มีวายนะจ๊ะโอ้ยเหี้ยแปดร้อยถึงพันยัง ถึงแล้วเนี่ยกูก็เล่นแตกได้นะครับพันเจ็ดแล้วนะครับ แค่นี้คือถ้าเป็นเฮียเฮียก็ถอนแล้วนะครับเอาจริงปกติเวลาเล่นสล็อตเราอย่าโลภมากนะครับเล่นพอถอนได้เราก็ถอนนะครับอย่าไปโลภมากอ๋อเกมนี้มี free spin บวกด้วยนะครับกูเพิ่งรู้นะเนี่ย นะครับเล่นพอถอนได้ก็ถอนนะครับอย่าไปโลภมากครับเอาจริงๆครับกับเกมการพนันทั่วไปนะครับเราเล่นพอแบบได้ถอนก็คือถอนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับหมดครับ free spin ครับ ได้มาพันแปดครับนี่ครับ bet สิบบาทพันแปดร้อยแปดสิบบาทแค่นี้มันก็คุ้มแล้วนะครับกับ bet สิบบาทนะเอาจริงๆครับ นี่นะครับนี่นะครับเล่นให้ดูแบบจะๆเลยครับว่าไม่มีการล็อกยุทธอะไรอะไรใดๆทั้งสิ้นแม่งลิ้นพันกันนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับมีเพียงเล่นให้ดูเพียงแค่นี้พอนะครับเปิดฉากมาเล่นปุ๊บแต่ปั๊บให้ดูแค่นี้พอครับจะได้ไม่จะได้รู้กันไปเลยครับว่ากูไม่ได้ใช้ยุทธล็อกนะครับเล่น bet สูงไอ้ยุทธล็อกเยียเล่นแต่นี่ครับ bet ต่ำโชว์ครับผมเดี๋ยวหาว่ากูล็อกไว้นะครับขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องไอเฮียด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีครับคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะอยากให้เฮียเล่นเกมอะไรให้ดูเกมไหนที่คิดว่าไม่แตกอยากให้เฮียเล่นให้ดูก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้เฮียหมีด้วยสล็อตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ